โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การยืนยืน carry นะครับ หรือว่า ว่าเล่นยังไง ยืนยังไงนะครับ ให้แบบเราตายน้อยนะครับ แล้วก็ การ trade lane หรือการอ่านเกมนะครับ มาถึงเราก็อัพหนึ่งก่อนเลยนะ Slimz หรือเราจะอัพสองก่อนก็ได้นะ ถ้าเราจะแบบ play safe นะ ตัวเราต้นเกมจะ trade เขาไม่ไหวนะครับ แล้วก็ ตอดตอดเขาไปก่อนนะครับ ก็คือที่ผมต่อเขาเนี่ยเพราะว่าผมเอาพลังแฝงรวยมานะ มันทำให้ เหมือนแบบอย่างน้อยเรา trade กับเขาแล้วเสียเลือดเราก็ยังได้ตังค์ โดนลานนก ค่อนข้างที่จะเอ้า ช็อตนี้ หาจัด ก็ยิงไปครับ เพื่อ stack เงินมันขึ้นนะครับ มันจะมี cooldown อยู่นะข้างล่าง มันจะเขียนเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับ มันจะเป็น stack พยายามเล่น carry พยายาม skill shot creep นะครับ เอ้ยไม่ skill แบบตี creep ไปตายอ่ะ เออ last creep อะพูดง่ายๆ เราจะได้ตังค์แบบเพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งเป็นตัวหลังแบบพวกรถเข็นหรือว่า ตัวตีไกลเนี่ย ผมแนะนำให้ลาดนะ เกมนี้ late ไปค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่าที่ต้องระวังก็เป็นนาคอนครับ อันนี้ล่างเขาสองตัวนะ mage เขาน่าจะเอียงนะครับ แต่ว่าเพื่อนเราคัดตลอดนะ mage เขาโพบูนะ เขาน่าจะมาช่วยข้างล่างเคลียร์สามคน โรเรียเราก็คัดอยู่นะ เออออฟเขามาเติมนะ ข้างล่างสี่ตัวนะ น่าจะมาไฟ object ตอนนี้ยังไม่เห็นป่าครับ เอาห้าตัวนะ เราก็ประคองไปก่อนนะ เพราะว่าตัวเรา โอ้โห โดนลัด ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต่อเรื่อยๆนะ อย่าไปคิดว่า สกง skill ใช้ใช้ไปเถอะครับ ต่อเรื่อยๆ ตัวเรามี stun trade กับ carry เขาได้นะครับ แต่ว่าเป็นคาเฟ่ก็ต้องแบบ เรามีของระดับหนึ่งจะไหวนะ เพราะว่าตัวเรา ค่อนข้างที่จะแพ้นะครับต้นเกม late game ก็ก็มีโอกาสแพ้อยู่ อยู่ที่ว่าการ trade ของเราจะเริ่มยังไงนะ แล้วก็มาแท็กกลางนะครับ ก่อนไปดูดเลือดทีหนึ่งก่อน เฮ้ย นาคอส
I'm gonna just pocket this.
ผมจะพยายามแบบลาดคีปให้เยอะนะครับ แต่บางทีก็ลาไม่ได้นะ damage ต้นเกมสลิมนะ คาเฟ่นะตัวหนึ่ง คราวนี้บนสองนะ ผมเห็นว่าออฟกับป่าอยู่ครับ อันนี้สามสี่ตัวนะตรงกลาง คาเฟ่น่าจะไปแท็กกลางนะ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วนะ ผมจะรีบเคลียร์นก ใช้โอกาสนี้เคลียร์นกก่อน ผมจะออกไปทารอนก่อนนะ จริงๆออกคีก่อนก็ได้นะ แต่ผมอยากออกทารอน โอ้วันนี้ปลาหอกอะไรวะเนี่ย แม่ง โคตรฮาเลย เกมแรกนะเนี่ยจริงๆอะ แบบ ต้องรอจูนก่อน <laughs> เพื่อนโดนเวทนะ เฮ้ย ตัวกู เอ้า ไอ้โอ้ คือดู minimap อยู่อะ หรือว่าดูไอ้นี่อยู่อะ แต่ผมมันไม่ไม่ได้มองตัวผมไอ้เอ้ย โอ้ ตัวหนึ่งฟรีๆ โคตรแย่เลยว่ะ <laughs> เอาใหม่ครับ เอาใหม่ โอ้ สลิมมันเป็นตัวที่ต้องใช้ของนะ ผมรู้สึกว่าสลิม patch นี้แบบโคตรโหดอะ ยิ่งมี item ใหม่มายิ่งโคตรโหดอะ ตีเป็นเป็นเซนเลือดแบบจัดๆ ต้องระวังนาคอนนะ เขาโฟกัสเรานะ ตอนนี้ล่างสี่ตัวนะ ผมเห็นนะ เคตายไปหนึ่ง เขาอยู่ล่างหมดเลยนะ เราต้องไปกลางคน ยีน่าน่าจะกลับเลนครับ ทีนี้เรา carry เราเขาตายนะ เหลือแค่ roam นะ เราจะถ่ายบ้านฟรีนะ เอานกก่อนก็ได้นะ เราเป็น carry เราดู timing ป่านะครับ เราตัดตัวเล็กได้ก็ตัดนะ แต่อย่าไปตัดเยอะนะ ต้นเกมโดนด่านะครับ ฟาร์มก่อนนะ ผมเริ่มแบบมีของแล้ว เออ ผมลืมอธิบาย skill สลิมนะครับ skill หนึ่งเนี่ยปาหอกไปนะครับ <coughs> ถ้าโดนเนี่ยมันจะวิ่งไวนะครับ ส่วน skill สองนะครับ มันก็ จะเพิ่ม damage นะครับ ulti ก็จะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ แล้วจังหวะที่เรากดเนี่ยมันจะวิ่งเร็วด้วยนะครับ
Strictly business, nothing personal.
เอาเป็นกรงเล็บก่อนนะ เราต้องการ critical นะ ตัวผมแทบไม่แพ้เลยนะจริงๆอะ
กำลังไปช่วย
แต่แบบต้องระวังแบบนาคอนะครับ เกมนี้
skill หนึ่ง
พิเศษเลย
ยังไม่พร้อม
รอหอกแบบในพุ่มเนี่ย โดน น่าจะแตกนะผมว่า ถ้าโรลิออนเล่นกับเราอีกนิดนึง เออเหมือนเขาเรียกเพื่อนนะ นาคอตายนะ ไม่น่าจะมานะ หรือว่ามา มาฟาร์มบัว
Totally trust me.
อ๋อลิเลียโผล่กลางนะ ผมเห็นละ ข้างล่างน่าจะมีสองตัว นาคอสน่าจะอยู่บูนะ โดน
โจมตี
นาคอสน่าจะมาทางข้างบนอะ ล้างอะนะ เจ็ดนาที เอ้ย ประมาณแปดนาทีนะเมื่อกี้ผมดูแปด
An ally has been defeated.
นาทีประมาณไม่ถึงไม่เกินสิบวิอะ ลองดูเขาโป๊กนะ
Onslaught.
ฟอร์เรนเราเอาจัดเลยเกมนี้โคตรเอา มันผมจะได้คนแบกละ <laughs> ก็เก็บตัวเล็กตัวน้อยมานะครับ เล่น carry เราพยายามอ่าน map อ่าน wave นะครับ ผมเคยสอนมาแล้วนะ wave เรื่อง wave นะครับ เราพยายามดูฝั่งเรานะครับ ฝั่งเราถึงตรงไหนฝั่งเขาก็ถึงตรงนั้นนะครับ เรากะกะ wave เอา ให้เขาเคลียร์ไปก่อนนะ roam เราไม่อยู่นะ roam เขายิ่งเป็นลูอี้เขายิ่งฆ่าเราไม่ได้นะ
Bloodbath.
เราก็ฟาร์มฟรีอีสปอร์ต พุ่มเล็กมีลูอี้นะ นั่นไง เหมือน carry เขาจะไปแท็ก กลางนะ
You gotta roll with the punches, son.
ตีมังกร เอาอย่างนี้ตายนะ เขาเรียกมานะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกใครมา เอาได้สอง เรียบร้อย
You have defeated an enemy. Double kill. An ally has been defeated.
นาคอนหายนะ น่าจะอยู่บนอะ ผมว่าน่าจะไปกันบนไม่ก็กลาง
An enemy has been defeated. Double kill.
เราคนเล่น carry เราต้องกะกะ damage เป็นนะครับ กะทั้ง damage เราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะว่าเรา trade ไหวไหม แล้วเราดู assassin ป่าเขานะครับ เฮ้ยนาคอส ต้องใจเย็นนะ ด้วย
รวมตัว
Dragon and Slayer have evolved. Your team has destroyed a tower.
ตีดูดเลือดไปก่อนนะ
Strictly business, nothing personal.
รอก่อน
ออฟคอน
skill ยังไม่พร้อม
จะเกิดเพิ่งเกิดเมื่อกี้นะ น่าจะไปบนแล้วตรงนี้เรา
Dominating.
fight ได้นะ ถ้าออฟไม่มาเติม
Shut down.
แต่เขาเรียกนะ ผมว่าน่าจะมาปาหอกดับก่อน อุ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โห ซากวนสิ
ถอย รีบไปกันป้อมก่อน
นี่ผมว่าเราออฟ
Penny for your thoughts.
ฟอร์เรนเรามาเติมนะครับ เราออฟเขาเกิดพอดีนะ
Your tower has been destroyed.
บนก็เลยเสีย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราตี object ก่อน
รวมตัว
เรียกเพื่อนก่อนนะ เหมือนเขาจะมา เพราะว่า timing นาคอนด้วยข้างล่าง
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่ timing บูก็ timing บนอะแต่เมื่อกี้นี้เขา เออ น่าจะ timing บนนะ
Relax! You can totally trust me.
ตอนนี้กลางโผล่สองออฟเขาตาย
Ultimate.
นาคอนน่าจะอยู่ข้างบนตรง
รวมตัวฝากดูแลป้อมด้วย
red mage เขาโผล่กลางละตรงนี้
An enemy has been defeated.
โอ้ฟอร์เรนเราเอาเกินมา
Double kill.
โอ้โห
โจมตีป้อมศัตรูเลย ฝากดูแลป้อมด้วย
โผล่บนจริงด้วย อย่างนี้เราเอาป้อมล่างได้นะ trade ป้อมนะครับมาเดี๋ยว ให้ทูเลนไปรับ
Your tower has been destroyed.
กับฟอร์เรนนะ
Son.
บูขึ้นไม่ดีผมจะตัดเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
เพราะว่ายังไงเรารอคีปตรงเนี้ย คีปก็เดินเข้าบ้านไม่ทันนะครับ เราก็เอาเวลาตรงเนี้ยมาฟาร์ม แล้วค่อยไปเติมล่างก็ได้ แล้วแต่เรานะ ดูจังหวะ wave ว่ามันเล่นได้เปล่า อย่างนี้ดักหอกสวยๆนะ เผื่อโดน ตายนะคอน เฮ้ย ไม่ขี้เลย โอ้โห โอ้ โดดติดอีก ดูดเลือดกับมังกรก่อนนะ ตะกี้นาคอสโลเขาน่าจะกลับบ้าน ไม่น่ามีบูนะผมว่า เขาไม่ได้น่า ไม่น่ารัดบูที่บ้านมานะ หรือเปล่าไม่รู้นะ ตรงนี้โผล่ห้า บนคิวนะ บนตัวเดียวนะ เราอะ ตรงนี้ห้าตัว ฟอร์เรนมันเอาเยอะจังวะแต่เหมือน
An ally has been defeated.
เหมือน เหมือนไม่ใช่ละ มันเริ่มโยนละ แต่ผมว่าผมแบกได้นะเกมนี้ แบกสบายเลย แล้วตัดเลยเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้เสร็จปุ๊บ wave ล่างจะมานะ หาตังค์แบบรวยๆเลย ผมว่าผมรับนาคอสไหวอยู่นะ ถ้าเกิดผม
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่แบบ ผมได้เล่นก่อนอะ อืม โดนไปดิ เกือบครึ่งหลอดนะผมว่า ผมก็จะบอกเพื่อนว่านาคอสไปเติมทางขวานะครับ แครี่กับรวมเขาโผล่กลางนะ นาคอสผมว่าน่าจะอยู่แถวๆข้างล่างอ่ะ นี่ออกมาทำกลางอ่ะ อืม ไม่โดน
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูทีเน้นป้อมก่อน
เนี่ย ตัดบูเขาเลย
skill ultimate พร้อมแล้ว
ให้เพื่อนก็ได้นะ
You gotta roll with the punches, son.
โดน โอ้โห ไม่โดน ฟอร์เรนกับนาคอสไปสปีดกันนะ อย่างงี้ เอาอย่างงี้โดนนะ เรียบร้อย
Onslaught.
เฮ้ย นาคอสตัดเวฟ อย่างงี้รอดยากนะ คลิกตาม ขี่หน่อย
Ultimate.
เออ
โจมตี
เราต้องพาปลาแบบเช็คพุ่มบ่อยๆนะ การเช็คพุ่มเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทำให้เราไม่ตายด้วย อืม ถ้าโดนมาก็มีตายอยู่อะ โหแต่ยิงโคตรแรงเลยนะ นี่ขนาดแบบยังของยังไม่เต็ม
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
<coughs> ผมว่าผมไม่น่าได้ เอ็ม แล้วอะ ฟอร์เรนแม่งเอาเยอะจัด
Onslaught.
ยิงโคตรแรง จริงถ้าโรมเขาเป็นตัวอื่นผมว่าน่าจะยืนเล่นเฟสยากอยู่นะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ยับครับ
An ally has been defeated.
แต่เหมือนแบบฟอร์เรนเริ่มโยนแล้วนะ
Enemy double kill.
Enemy triple kill.
ไล่ไปก็เปล่าประโยชน์นะนาคอสมันจะไปตัด creep นะแต่ creep เรามา wave กลางแล้ว ต้องระวังนะนาคอสผมว่ามันดักอยู่แถวๆข้างล่างอะ ตรง red อะมันน่าจะไปเอา red เรา นั่นไงกลัวละ ไหวนะ
Shut down.
แต่ก็เกือบตายอยู่อะประมาทแล้วนะเรา ผมเอ้ย warp ตรงนี้ดีว่ะ ลีลงลีเลียมาป่ะวะกด skill รอแล้วก็ได้นะ โอเค
ถอยระวัง Dark Slayer ให้ที
ผมรวยมากนะตอนนี้จริงๆแล้วเกมนี้ผมแบบ จริงๆเอานกกระจิบมาก็ดีนะครับแต่ว่าผมแบบ
รวมตัว
ผมแบบผมเทรดบ่อยอะผมก็เลยเอารวยมานะเผื่อแบบสลิมมันต้องใช้ของเยอะนะ ยีน่าน่าจะอยู่พุ่มซ้ายนะเช็คไปก่อนนะเผื่อโดน
An ally has been defeated.
ระวังเขาลูดคีปเรามานะครับ
รวมตัว
Slimz out!
เอาไป โผล่กลางแล้ว
Penny for your thoughts.
An enemy has been defeated.
อุ้ยฟอร์เรนมันเริ่มแล้วว่ะ
ถอย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเราไหวอยู่นะ
Enemy double kill.
นาคอตาย
An ally has been defeated.
เริ่มโยนแล้วทีม
Dominating.
เหมือนอาการจะไม่ดีนะทีมเราอะ ต้องเช็คหน่อย ต้องไปกันกลางว่ะ กลางกลาง แตก
You gotta roll with the punches, son. I'm gonna just
คิดว่าไงถ้าผมไปกัน ทันไหม
Your tower has been destroyed.
ทันแต่ก็ว่าก็ โดนเทรดอะ ต้องเช็คนะระวังนะ เราโดนยีน่ากับนาคอสเข้าชุดเดียวร่วงนะ เซตเคียวก่อนนะ
Slimz at your service.
ทุกคนเป็นไหมเวลาเซตของ แบบปกติมันทำไม่ได้นะต้องเซตแบบนี้นะ
ฉันจะไปเลนกลาง
เฮ้ย แบลดัมเกือบตาย
Relax! You can totally trust me.
รวมตัว
นาคอสอยู่ล่างนะตรงนี้แอลไซน่าจะเยอะ ผมกลัวฟารินโดนปิดอีกแน่เลย อุ้ยโดนโป๊ก โดนปิดแล้วฟาริน เรียบร้อย ไปเติมทันนะเฮ้ยไม่ทันละ
กำลังไปช่วยโจมตี
Enemy ultimate.
แต่เราปิดได้นะเอ้าทำไมลูลู ลูอี้เขาเรียกอย่างนั้นวะ ตายอยู่มั้งสวย
Legendary.
กำลังไป
เวฟเราตกตลอดเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นะตอนเนี้ย ผมไปทำคนเดียวไม่ได้ไงประเด็นอะแล้วฟอร์เรนมันต้องไปรับนาคอนอะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่มี
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตอนนี้เราต้องระวังลิเลียโป๊กเรานะ เนี่ยคือแบบต้องระวังเลย ไม่ต้องรีบก็ได้นะ
รอก่อน เอช พี ไม่พร้อมด้วย รวมตัว
ผมคิดว่าเราน่าจะได้นะ โอ้หุบหุบตอนผมกด ulti ด้วย
An ally has been defeated.
เอ้ยเหลี่ยม เหลี่ยมแล้วไม่ดีนะ อย่างนี้
An
ถอย
ยิงไม่ได้นะถ้าเราเราเราถูไปเราโดนคาเฟ่ช็อตเราตายได้
ally has been defeated.
เริ่มมานะกลิ่นกลิ่นเริ่มมา
ฝากดู buff แดงให้ที
แต่มันได้ได้อยู่
ช่วยดู
ผมพยายามบอกให้เพื่อนอย่าดันคลิปกลางนะ
ลอริออน
เพราะว่าถ้าเกิดคลิปกลางมันไปตรง
ช่วยดู ลอริออน
ตรงกลางแล้วมันจะโดนเคลียร์ง่ายนะครับ เราต้องดัน wave ข้างๆก่อนนะ อย่างนี้น่าจะโดนเคลียร์แล้ว นั่นไง ว่าละ โคตรสุด <laughs> ทีม เฮ้ย สวย ทันปะวะ
Shut down. Double kill.
เขาไม่มีล้างแน่เลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ระวังนาคอนะ ระวังนาคอตัวเดียวครับตอนนี้ มีนาคอตัวเดียวที่ฆ่าเราได้นะกับยีน่า เพราะว่าลิเลียมันฆ่าเราได้แต่ว่ามันตายไปแล้ว
เคลียร์ creep เลน Dark ที
นาคอมันจะไปตัด wave นะ แล้วก็ยิงตัวหน้าไปก่อนนะ ทำ wave ล่างนะ มันจะมาตัด wave ล่าง
กำลังไปรวมตัว
ต้องระวัง มันไปโผล่กลางแล้ว
skill ultimate เคลียร์ creep เลน Dark ที
มันต้องเอา blue เราก่อนแน่เลย แล้วมันก็จะไปทำ wave บน แล้วก็มาตีป้อมให้เพื่อนก่อน
An enemy has been defeated.
น่าจะจบแล้วล่ะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ชนะแล้ว
Double kill.
ตามแม่งเลย รถ
skill
An
เฮ้ย
ultimate
ally has been
ยังไม่พร้อม
โอ้หอกมันช้าจังวะ
defeated. Ultimate.
ดาบแดงแม่งเลย
รวมตัว
Shut down. Enemy double kill.
น่าจบแล้ว
Legendary.
เกมนี้รวมเขาเป็นลูอี้ด้วยผมเลยแบบยืนเลยสบายเลย เราพยายามมองวิเคราะห์ map นะครับเล่น carry แล้วก็พยายามกะ damage ให้ดีนะครับ มันจะทำให้เราเล่นเล่นเก่งขึ้นเล่นง่ายขึ้น skill play เดี๋ยวมันก็มาครับ ฝึกฝึกกันได้นะ สุพีม สุพรรณ ขึ้นสุพรรณแล้ว ว่าแล้วฟาเรนไม่ต้องได้ เอ็ม มันเอาเยอะต้นเกมอะ โอเคครับ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ